สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ DOO MAI นะคะเนาะวันนี้ก็จะเป็นช่วงเอ่อ
รีวิวเหรอหรืออะไรอ๋อ
react react trailer ละกันเนาะ recap react trailer นะคะเนาะนะคะสำหรับซีรีส์วายเนาะของของเกาหลีเนาะกำลังแบบบี
อ่า ของ เกาหลีแหละอืม
แอล นี่กำลังแบบมามาหลายเรื่องมากแล้วคือคือ
มาแรงเนาะ มาต่อต่อเนื่องกันเลยอ่ะ
ใช่พระนายอะไรอย่างเงี้ยก็งานดีมากๆนะคะแล้วก็ได้เราก็ได้เห็นแหละว่าเฮ้ยดีเคมีได้อะไรอย่างงี้เนาะก็มาดูนะใช่แล้ว
อืม น่ารักกันมากเลยอ่ะดูหน้าไอดอลนะ
อืมแล้วคือเนี่ยนายเอกอ่ะคือแบบ
แบบ
คือดีจริงๆน่ารัก
อ่ะชื่อเรื่อง
เนาะทั้งคู่ Color Rush นะคะอ่านะคะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ
อืม
เออนายเอกเนี่ยก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบว่ามองไม่เห็นเออ
ไม่เห็นสีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโมโนอะไรอย่างงี้
มองไม่เห็นสีอะไรอย่างนี้ ใช่แล้วก็จะจับคู่กับโพบโพบเนี่ยก็คือเหมือนจับคู่เหมือนอารมณ์แบบ
ใช่ ต้องจับคู่กับโมโนไงถึงจะเห็นสีแบบเข้าคู่กันอะไรอย่างงี้
เออ ใช่เออเหมือนกับต้องเจอโพบของตัวเองด้วยเหมือนเจอคู่ของตัวเองอะ
อืม
อารมณ์แบบอัลฟาโอเมก้าอะไรอย่างนี้ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ใช่ไหมเออ
trailer กันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
นี่
teaser นะจ๊ะ
모노에게 색을 볼 수 있게 하는 사람, 그런 사람을 probe라고 부른다. 모노는 probe를 만나면 색을 잃어버릴까봐 광적인 집착을 보인다.
ไม่มี ซบเหรอ ไม่มี
모노도 probe도 서로 만나지 않는 것이 정답이다.
새로운 전학생이 왔다.
최연우입니다.
안녕. 앞으로 잘 부탁해.
난 그냥 혼자가 편해.
연우 친구 한 명도 없대.
내 인생이 모처럼 편하니까.
근데 너 되게 예쁘다.
안 예쁘다고.
되게 예쁘네. 너 근데 사는 거 엄청 피곤하겠다. 야, 최현우. 최현우! 너 화내는 것도 예쁘네! 난 헛소리 한 적 없어. 매번 진심인데.
아, 이건 반장이 아니고 머슴이야, 머슴. 전교생이 다 아는 비밀인데 내 할아버지가 대신 대답할 때가 있거든. 그냥 앞날을 두고 볼 뿐이야. 그래도 누가 너한테 시비 걸면 우리가 막아줄게. 유한이 우리 빼고 남한테 이렇게 관심 보이는 거 처음 보네.
สีจริง
난 probe나 컬러러쉬에 대한 로망이 없었다.
바다색이야.
이런 색이었구나. Decoloring?
색이 사라지고 있는 거야?
모노랑 얽히지 않는 게 좋을 거야.
얼굴 보여줄까? 그럼 색 보이잖아.
지금 사태의 심각성을 모르는 거야?
난 너의 컬러의 무빙이 마음에 들어. 내가 너한테 색을 알려줄게. 거래하자. 짜잔. 널 이해하고 싶어. 네가 혼자 있을 때 어떤 기분인지.
보고 싶어. 고얀, 마스크 벗어!
미래도 관심 없다고?
너랑 같은 공간에 있으면 불안해.
나 좋아하는 마음 생겨서.
나도 이젠 알고 있다. 내가 이성적으로 생각하는 것과 욕망하는 게 다르다는 것을.
너 프로브 만났니? 전학하자.
싫어. 나는 달라. 난 다른 모노랑은 달라.
언니도 놓쳤는데 너도 놓칠 순 없어.
아니야, 싫어, 싫어! 싫다고!
사 년 전 엄마가 사라진 날 엄마가 하고 있던 머리띠의 색, 내 눈에 달회색으로 보이는 그 색이 뭔지 모른다. 고유한테 떠나버리면 어떡해. 색을 다시 못 보는 것보다 보였던 색들이 사라지는 순간의 상실이 싫었다. 내가 고유한을 납치하면 유한이 어떨까? 내가 무슨 짓을 한 걸까?
연우 너한테 색을 알려주지 않는 게 낫겠다는 생각도 했어.
안 돼, 보고 싶어. 나는 괴물이 될 준비를 하고 있다. 널 가두고 싶고 너에게 집착하고 싶은 괴물.
결국엔 널 죽일 거야.
프로브가 보여준 세계를 잃고 싶지 않으니까.
내가 너의 색이 되어줄게.
อ่านะคะ เป็นซีรีส์วายเนาะที่กำลังเออมาช่วงนี้เนาะที่กำลังกำลังแบบ กำลังในช่วงนี้แหละเนาะเราก็สามารถดูได้ที่ วี ไอ ยู เนาะเออในแอป
ใช่ทุกวันพุธกับพฤหัส
พฤหัสนะคะ แต่ว่าอืมที่ที่ที่พวกเราดูเนาะก็จะเป็นแบบว่า
ใช่
เออโมโนกับภพเนี่ยก็คือจะจับคู่กันถูกไหมเออมันเออแต่ละคนเนี่ยจะมีคู่ของตัวเองอย่างเงี้ยถูกปะแล้วพอเจออะไรเงี้ยซึ่งพอโมโนเนี่ยเจอแบบคู่ของตัวเองเนี่ยก็อยากจะได้
ใช่ อืม
อยากจะเอามาอยากจะเอามาเป็นของตัวเองเพราะว่าเราอ่ะคือโมโนแบบสามารถแบบมองเห็นได้เมื่อเจอภพที่เป็นคู่ของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีความรู้สึกว่าอยากนะอยากเอาเขามาเป็นของเราอะไรเงี้ยเนาะมันก็เลยเกิดความสัมพันธ์ระหว่างนายเอกกับพระเอกขึ้นอะไรอย่างนี้
สีไง สีจากโคบอะใช่ แต่พระเอกก็โอ้โหชมสวยชมนายเอกสวยตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะ
เออแล้วก็ไม่กลัวด้วยนะไม่กลัวเพราะเพราะว่าปกติเนี่ยโพบเนี่ยจะจะกลัวเนาะจะกลัวแบบกลัวโมโนว่ากลัวโมโนเอาไปฆ่าหรือว่ากลัวโมโนแบบทำอะไรที่มันแบบรุนแรงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยซึ่งเป็นโพบเนาะก็คือแบบตามราวีอะมากกว่าอะไรเงี้ยชอบเหมือนชอบนายเอกอะไรอย่างงี้
<laughs> ตื้อมากอืม จะต้องกลัวไง ใช่ ตามตามชอบไง นายเอกสวยก็ตามตื้ออยู่นั่นอ่ะอืม
เออจริง
จนตอนนี้ก็ เรื่องราวน่าติดตามอยู่เหมือนกัน
เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยเนาะเพราะว่าแบบพอแบบพระเอกเนี่ยเอ้ยนายเอกเนี่ยเริ่มแบบที่เห็นสีใช่ไหมเพราะว่าอยู่ข้างนายเอก
เหมือนเสพติดอะเนาะ
อ่าเหมือนเสพติดว่าเฮ้ยฉันเห็นสีเห็นแสงสีเนาะเออเข้าใจอยู่
ก็ความมีความต้องการที่จะแบบว่าเห็นอีก
เห็นอีกต้องการที่จะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยพอแบบโพสไม่อยู่ก็แบบกระวนกระวายอะไรอย่างนี
อะไรเงี้ย อื้ ม
นะคะ
แล้วก็
จริงๆ เป็นพล็อตที่แบบ
เออ
นะเป็นพล็อตที่เออ
มันก็ดีนะมันก็แปลกดี
แปลกดีเนาะแบบ
มีการแบบจับคู่กันอะไรเงี้ยต้องเห็นสีหรืออะไรเงี้ย
ใช่ เพราะว่าปกติก็เคยอ่านแบบซีรีส์อะไรแบบพวกเอ่ออัลฟาโอเมก้าอะไรเงี้ยจับโอเมก้า
อืม มีความ
อะไรด้วยกันเอออารมณ์คล้ายที่แบบจับคู่อะไรเงี้ย
คล้ายๆกันเนาะ แต่มันก็จะแบบมีลูก
เดี๋ยวอะไรเราถึงขั้นนั้น
<laughs> แล้วถึงก็นั้นเลยค่ะ
จริงๆนะคะ เออเนาะต้องไปติดตามนะคะอะไรอะ
เนาะ
Color Rush นะคะ
ใช่แต่ว่าพระเอกก็มาจากเอ่อวงไอดอลเหมือนกันแต่เขาก็เป็นแบบ
อืม
แต่ออกจากวงแล้วแหละ
อ๋อออกจากวงแล้วใช่ไหม
อืม ใช่แต่หน้าไอดอลกันทั้งคู่เลยใช่
แล้วก็มาเป็นไอดอล ใช่หน้าไอดอลทั้งคู่เลยเนาะ
อืม
แล้วนางเอกก็คือแบบดำเนินเรื่องได้ดีมาก ดำเนินเรื่องได้แบบ
ใช่
เฮ้ย จริงๆ ต้องติดตาม
สั้นๆสิบห้านาทีเนาะประมาณโดยประมาณ
ใช่ แต่ละ อี พี ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็มีหลาย อี พี แล้วแหละ
ตอนนี้มีมีหกมีถึงหกอีพีใช่
หกอ่ามีหกอีพี อาทิตย์หน้าก็จะมี เจ็ดแปด อีก ใช่ไหม
ใช่
วันพุธพฤหัส
วันละตอน
นะคะ
สั้นมาก
ต้องรอติดตามนะ เพราะว่าสนุกจริงๆดูแล้วแบบ เออ ไหลๆดี แบบ แล้วก็ไม่เยอะด้วยแค่ สิบห้า นาที จริงๆอยากให้มันยาวกว่านี้ มันสั้น
แต่ก็แบบว่าเขาก็รวบรัดแบบว่า
สั้นจริง
<clears throat> เนื้อเนื้อ
ๆ เออ
อืมให้เราแบบเข้าใจแล้วก็กระทัดรัดให้เราแบบดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องไปดูนะคะว่า เออ จุดจบเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ทั้งคู่เนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันยังไงต่อไปนะคะ ต้องไปติดตามเนาะ Color Rush นะคะ
ดูเป็นรักที่อันตรายเนาะ
ฮะ
<laughs> รักอันตรายเหรอ
จ้านะคะ
อืม
ไป สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
โอเคนะคะ
จบการ เอ่อ react เนาะ react teaser นะคะ ของ Color Rush แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ